ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ คลิปนี้นะครับก็เห็นคอมเมนต์เมื่อกี้นะครับ คอมเมนต์นี้เขาบอกว่าสอนการตั้งค่าจอยหน่อยครับนะครับผม จอยที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันเรียกยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้อะนะครับอ่ะก็จะมาสอนการตั้งค่านะครับ ตอนซื้อจอยมาใหม่ๆเนี่ยการตั้งค่าเนี่ยคือมันจะงงๆนิดหน่อยนะแต่พอเรารู้แล้วอ่ะคือมันจะง่ายเลยนะครับถ้าเราตั้งค่าเสร็จตั้งแต่ตอนแรกอ่ะคือเวลาเราเล่นใช่ไหมเราสามารถเปิดจอยแล้วสามารถเล่นได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวพามาดูการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าเนี่ยเพื่อนๆคือคลิปเนี่ยผมจะยาวๆเลยนะไม่มีตัดต่อนะผมไม่รู้ว่าคลิปมันจะกลับหัวกลับหางหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก่อนอื่นเลยออกไปจากเกมก่อนนะครับออกมาจากเกมแล้วใช่ไหมเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับเนี่ย V3 เนี่ยนะครับไปดาวน์โหลดมาครับ V3 เนี่ยอันนี้นะดาวน์โหลดมาเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับจอยนะครับอ่ะพอกดเข้ามาใช่ไหมตอนนี้มันยังไม่ได้เชื่อมต่อเพราะว่าผมปิดจอยอยู่เดี๋ยวผมเปิดจอยก่อนเปิดจอยปุ๊บเชื่อมต่อหรือยังพอเชื่อมต่อมันก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับนี่มันก็จะได้อันนี้มาเห็นไหมเนี่ยมันก็จะได้แบบนี้มาใช่ไหมแล้วเรากดเข้าเกมครับอ้าวหายไปไหนวะน่ะ <laughs> หายไปไหนวะน่ะนี่อยู่นี่มองไม่เห็นมองไม่เห็นอยู่นี่นะครับแป๊บหนึ่งนะผมขอไปรับโบนัสก่อนชึบได้อะไรมาไม่รู้นะครับผมจะเข้ามาตั้งค่าในโหมดฝึกซ้อมก่อนนะครับชึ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 บผมเข้ามาในโหมดฝึกซ้อมเนาะนะครับตั้งค่านี่เห็นไหมมันก็จะขึ้นแบบนี้มาใช่ไหมนะครับวิธีการตั้งค่านะครับให้เพื่อนๆกดปุ่มที่เพื่อนๆอยากแบบว่าเอาเป็นปุ่มยิงแล้วกันเนาะปุ่มยิงนะครับผมจะใช้เป็นตัว X นะครับตัว X ในจอยนะครับผมกดปุ่มตัว X ไปปุ๊บนี่มันก็จะเด้งมาตรงนี้นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนี่เห็นไหมปุ่ม X นะครับนี่ปุ่ม X เนี่ยผมก็จะเอาวิยิงเนาะยิงในเกมก็คือตัว A นะครับผมก็ลากมาที่ตัว A นี่แบบนี้นะครับนี่นะครับแล้วผมจะหมุนอนาล็อกผมก็หมุนอนาล็อกที่จอยนะครับปุ๊บนี่เห็นไหมมันก็จะเด้งมาตรงกลางนะครับจอยผมอยู่ตรงนี้ผมก็มาวางตรงนี้นะครับนี่เพื่อนๆสามารถเอาออกไปนี่ก่อนได้นะเอาจอยในเกมขึ้นก่อนได้นะเวลาวางตำแหน่งมันจะได้ตรงนะครับนี่นะครับ เพื่อนๆเห็น LB ไหม LB ตรงเนี้ยนะครับ มันจะอยู่บนจอยนะครับ มันจะอยู่บนจอยซ้ายมือนะครับ นิ้วชี้ซ้ายมือ ผมเอาไว้กดตอน stop นะครับ นี่ ผมก็เอามาวางไว้กด stop เพราะว่าปกติเรากด stop เราจะกดตรงนี้ใช่ไหม นี่ ผมก็เลื่อนมาตรงนี้ตำแหน่งนี้นะครับ นี่ นะครับ ส่วนไอ้พวกสามเหลี่ยมเนี่ยจริง ๆ แล้วมันไม่เกี่ยวหรอกผมเอามาวางเฉยๆนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆดูมุมบนขวามือดิ ไอ้ปุ่มที่ไม่ได้ใช้อ่ะเยอะแยะไปหมดเลย <laughs> ผมเอามากองรวมกันตรงนี้นะครับ มันจะมีปุ่ม Y อันนี้ปุ่ม R3 ปุ่ม R3 เอาไว้ทำอะไรวะ ลืมแล้ว แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งเหมือนผมตั้งค่าผิดหรือเปล่าวะ ปุ่ม X ปุ่ม X เอาไว้ยิง ปุ่ม A เอาไว้ส่งบอล ปุ่ม B เอาไว้โยนบอล อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว ไอ้ตรงเนี้ยนะครับ ผมจะเอาวางไว้ตำแหน่งนี้นะ ตำแหน่งเนี้ยเพื่อนๆนะครับ ที่เล่นมานานจะรู้ว่าพื้นที่ว่างตรงเนี้ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะ ถ้าเราลูดนิ้วมาอย่างเงี้ย มันจะแบบเล่น skill ใช่ไหม พอเคาะหน้าจอสองครั้งอย่างเงี้ย มันก็จะแบบเปิดบอล เล่นท่าตีลังกายิงเข้าประตูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็สำคัญมากมากอยู่นะ ผมก็เอาตัว RT เนี่ย ในจอยก็จะเป็นตำแหน่ง ปุ่มที่สองของ ขวามือผมก็อธิบายไม่ถูกว่ะ ถ้าพูดถึงเกม Play 2 มันก็จะเป็น R2 นะตำแหน่ง R2 นะครับ R1 R2 นะครับ ผมเอามาวางไว้ตรงนี้เนาะนะครับ ถ้าเราจัดอะไรเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กดบันทึกได้เลยนะ แล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ อีกหนึ่งตำแหน่งเนี่ย ผมเอาไว้เปลี่ยนตัวนะ สมมติว่าเราเล่นครึ่งหลังใช่ไหม มันก็จะขึ้นมาให้เราเปลี่ยนตัว เราใช้จอยเนี่ย เราไม่สามารถ เราสามารถวางมือได้แหละ แต่ว่ามันจะไม่คล่องไง ผมก็เลยเอาตัว Y มา นี่ตัว Y ตัว Y ในปุ่มจอยเนี่ยมันจะมี X A B Y นะครับ นี่ผมจะเอามาวางไว้ตรงนี้นะครับ เอาไว้เปลี่ยนตัว ไม่รู้มันมีกี่อันนะ วางซ้อนกันตรงนี้แหละนะครับ ถ้าเป็นจอย Play 2 ตำแหน่ง Y เนี่ยมันจะเป็นสามเหลี่ยมเนาะ นะครับ จินตนาการถึงเกม Play 2 ไว้ ผมพยายามตั้งค่าให้มันเป็นเหมือนแบบ Play 2 นะ เพราะว่าผมเล่น Play 2 มาก่อนนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจหรอก อันนี้ผมก็ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าเสร็จทุกครั้งนะครับ ต้องกดบันทึกนะ นี่กดบันทึกแบบนี้นะครับ อันนี้คือเราสามารถใช้นิ้วได้นะ ตอนนี้ผมใช้นิ้วนะครับ ใช้นิ้วบนหน้าจอนะครับ แล้วผมจะเปลี่ยนมาวางใช้จอยนะครับ นี่เห็นไหมใช้จอย ถามว่าเล่นดีไหมเล่นดีนะ เล่นดีมากเลยแหละนะครับ ชึบโป้ง แต่ผมยังเล่นไม่ค่อยคล่องนะครับ แต่เล่นจอยเล่นโคตรง่ายเลยนะครับ เนี่ยผมจะกด R2 นะ R2 ที่มันเป็นตำแหน่งพื้นที่ว่างตรงเนี้ยนะ ผมจะกด R2 นะ แล้วก็กดลูกศรวิ่ง เห็นไหมมันจะวิ่งเหยาะๆเหยาะๆนะครับ นี่ พอผมกระชากบอลผมกด R2 อีกทีนึง กดครั้งหนึ่งเห็นไหมมันจะกระชากบอลเห็นไหม นะครับ แล้วมันสามารถหักหลบได้ เรากด R เรากด R2 แช่ไว้นะครับ นี่เรากด R2 แช่ไว้มันก็จะเล่นท่าหักหลบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ อันนี้ผมกด R2 แช่ไว้นะครับ ถ้าผมกด R2 สองครั้งจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวดูนะปุ๊บปุ๊บ นี่มันก็จะยิงบอลแบบนี้นะครับ ผมกด R2 สองครั้งปุ๊บปุ๊บ ชึบชึบนี่ กระชากบอลเนี่ยเห็นไหม ชึบ กระชากบอลหักหลบได้ อันนี้คือกด R2 ในจอยนะ ปึ๊บนี่ สนุกครับใช้จอยเล่นสนุกแถมมันยิงลูกโค้งได้ด้วยนะ ผมก็เพิ่งรู้นี่แหละว่าลูกโค้งมันใช้จอยยิงนะครับ ไม่น่าหรอกพักหลังๆทำไมผมเล่นแพ้บ่อยจังวะ จริงๆนะเพื่อนๆ ใช้จอยเนี่ยมันเล่นดีมากๆนะมันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ ยิงลูกโค้งได้หักหลบง่ายต่อบอลง่ายนะครับ ไม่น่าหรอกพักหลังๆนี่ทำไมผมเล่นออนไลน์แพ้บ่อยจังวะ ที่ไหนได้มันใช้จอยกันนี่เองนะครับ เวลาเราเล่นออนไลน์นะ ถ้าเราต่อบอลสู้มันไม่ได้อะเราจะรู้สึกทันทีเลยนะครับว่ามึงไม่ได้ใช้โทรศัพท์เล่นแล้วแสดงว่ามึงใช้จอยเล่นแล้วเพราะว่าการต่อบอลเนี่ยมันจะแตกต่างจากการ เล่นในมือถือไง ถ้าใช้จอยอ่ะมันจะต่อบอลอีกแบบหนึ่งนะครับต้องลองเล่นดูนะครับมันมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นหรอกมันต้องสัมผัสดูนะครับ มันถึงจะรู้นะอ่ะ นี่นะครับก็จะเป็นการตั้งค่า คร่าวๆนะครับ ไอ้พวกเนี่ยมันไม่สำคัญนะหรือใครอยากจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่นะแต่ผมใช้ปุ่มแค่นี้ผมก็เลยเอามากองรวมกันไว้ข้างๆนะครับ นี่เอามากองรวมกันไว้แบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นการตั้งค่าของผมนะครับเล่นดีแน่นอนเล่นดีมากๆเลยไอ้พวกสามเหลี่ยมนี่ก็เอาออกมานะครับนี่เพราะว่าผมใช้อนาล็อกนะครับ นี่ ส่วนไอ้ปุ่มนี้เอาไว้ทำอะไรวะไม่ได้ใช้อะไรเอามากองรวมกันแบบนี้เป็นไงหน้าจอสะอาดขึ้นแล้วนะครับ เอาแล้ว RB อันนี้เอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย ไอ้ปุ่มนี้เอาไว้ทำอะไรวะ ลืมแล้วว่าเอาไว้ทำอะไร แป๊บหนึ่งดูก่อน ไอตัวนี้มันคือตัวอะไรวะ ขอวางไว้ก่อนแล้วกันผมลืม บางทีตั้งค่าไว้นานแล้วผมก็ลืมเนาะ บันทึกไว้ใหม่ประมาณนี้นะครับ ชึบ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  กดยิง พูดถึงใช้จอยเล่นสนุกมากเลยนะเพื่อนๆ กระชากบอลปุ๊บ ปุ๊บ เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่อยากใช้จอยแบบที่ผมเล่นอยู่นะครับ ก็ ทักแชทมาได้นะ หรือคอมเมนต์มาได้ หรือทัก TikTok ผมมาก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะส่งรูปตัวอย่างให้ดูนะครับ เพื่อนๆก็ไปหาซื้อเอาใน TikTok ในแอปส้มนะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับ ยี่ห้อแบบที่ผมใช้เนี่ย ราคาเนี่ยประมาณ 200 กว่าบาทนะครับ ไม่ถึง 220 บาทหรอก ประมาณ 204 บาท หรือ 200 เท่าไหร่นี่แหละ พูดง่ายๆว่าไม่เกิน 250 บาทนะครับนะ ซื้อมาเล่นเถอะ เล่นดีจริงนะครับ อันนี้ผมไม่ได้โปรโมทอะไรให้ใครนะ แต่ผมอยากแนะนำนะครับ เพราะว่ามันเล่นดีกว่าใช้หน้าจอนะครับ แต่แรกๆมันจะแบบ งงๆหน่อยนะครับ ถ้าเราเล่นบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็เก่งนะครับ เก่งเหมือนที่เราเล่นหน้าจอนั่นแหละนะครับ นะมันก็ต้องใช้ความเคยชินนิดนึงนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวคืนนี้ผม ลงคลิปเล่นออนไลน์ดีกว่าวะโดยใช้จอยเนาะ ชึบชึบ ถ้าถามว่าทุกวันเนี่ยผมใช้จอยเล่นไหมผมก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะ เพราะว่า ผมกลัวผมลืมวิธีเล่นในโทรศัพท์ไปไง นะครับ ก็เลยแบบ จอยเอาไว้ที่หลัง <laughs> นะครับ แต่ต่อไปนี้ก็จะมาเล่นจอยดีกว่านะครับ ถ้าผมอยู่บ้านผมจะเล่นจอย ถ้าผมออกไปนอกบ้านผมก็จะเล่นในโทรศัพท์แล้วกันเนาะนะครับ เพราะว่าถ้าเอาจอยไปเล่นนอกบ้านเนี่ยมันก็ อาจจะเป็นภาระนิดนึงนะครับ เล่นง่ายจริงบังคับโคตรง่ายเลย เนี่ยอย่างเพื่อนๆใช่ไหม เพื่อนๆตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแล้วเพื่อนๆออกจากเกมนะครับ ออกจากเกมเดี๋ยวปิดจอยก่อน ออกจากเกมปุ๊บ นะครับ อันนี้ผมปิดจอยแล้วนะ แล้วผมเปิดเข้ามาในเกมปุ๊บนะครับ นี่ ผมเปิดตอนเนี้ยผมยังไม่ได้เปิดจอยนะเดี๋ยวผมเปิดจอยก่อนปุ๊บ เนี่ยเชื่อมต่อแล้วแป๊บเดียว เชื่อมต่อหรือยังวะเนี่ย มาแล้วมาแล้ว <laughs> อาจใช้เวลานิดนึง ตอนนี้ก็เชื่อมต่อแล้วนะปึ๊บ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ รีวิวการตั้งค่าจอยเกม Dream League Soccer นะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ผมก็จะพูดถึงเรื่องการแข่งที่ผมแข่งอยู่ในกลุ่มนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้แข่งกับ คนในกลุ่มคนหนึ่งนะครับ ซึ่ง ผมก็แพ้นะครับแพ้ผมได้เป็นรองแชมป์บอลถ้วยสโมสรโลกนะครับผมได้รองแชมป์นะครับ คนเนี่ยถ้าถามว่าเก่งไหมก็เก่งนะครับแต่ว่าถ้านับสถิติการชนะแพ้เนี่ยผมจะชนะเขามากกว่านะแต่รอบนี้ผมแพ้นะครับผมแพ้ทางเขานะครับ เขาเล่นแผน 4-4-2 แต่ผมเล่นแผนหลัง3ไงผมรู้อยู่แล้วว่าคู่แข่งคนเนี่ยเขาจะเล่นแผน 4-4-2 นะครับแต่ว่า ผมก็แพ้ทางเขานะครับเพราะว่าเขาเล่นแผนนี้แผนเดียวตั้งแต่ผมเล่นกับเขามานะเขาเล่นแผนนี้แผนเดียวนะครับ ก็ถามว่าเก่งไหมก็เก่งในระดับหนึ่งนะครับก็เก่งนั่นแหละนะครับอย่างนั้นเขาไม่ชนะผมได้หรอกนะครับชนะผมไป 5-3 มั้ง นะครับ นะ ขอพูดนิดนึงแล้วกันจริงๆผมไม่อยากจะพูดหรอกผมกลัวมันมีปัญหานะแต่เขาคงไม่ดูคลิปผมหรอกนะครับ ก็คือคนเนี่ยเขาแข่งกับผมใช่ไหม เวลาผมชนะเขาเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะชนะเขานะแต่รอบนี้ผมแพ้รอบล่าสุดนี้ผมแพ้ เมื่อก่อนผมชนะเขาเนี่ยผมจะขอบคุณทุกครั้งเลยนะครับ ผมชนะเขาผมขอบคุณเขาแต่เขาไม่ขอบคุณผมกลับนะเขาเมินเฉยเลยอ่านไม่ตอบอะไรเงี้ยหายไปเลยแต่เวลาเขาชนะผมเวลาผมแพ้เขาเนี่ย ผมก็ขอบคุณเขาเหมือนเดิมนะเขาก็มาขอบคุณผมเหมือนกันแบบพูดดีเหมือนคนอารมณ์ดีอ่ะนะครับประมาณนั้นอ่ะเหมือนคนอารมณ์ดีอ่ะแต่เวลาผมชนะเขานะผมขอบคุณเขาแต่เขาไม่เคยขอบคุณผมนะเขาจะเงียบๆหายอ่านไม่ตอบอะไรประมาณเนี้ยแค่นี้ก็รู้สึกในใจแล้วว่าคิดอะไรอยู่นะครับนะ อ่ะไม่อยากจะพูดแล้วเดี๋ยวเจ้าของเพจเข้ามาด่าผมนะครับเจ้าของกลุ่มเดี๋ยวเข้ามาด่าผม อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะพี่ๆเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็จบประมาณนี้ครับสวัสดีครับ